สวัสดีครับ นี้เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องหนังกลางแปลงจากตอนที่แล้วกันต่อนะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยมันเป็นภาพบรรยากาศการเข้าไปดูหนังกลางแปลง ในวัยเด็ก แล้ว บรรยากาศต่างๆที่เราเห็นรอบตัวน่ะมันก็เป็นตามสายตาหรือความจำของเราในวัยเด็กที่เราอาจจะมองเห็นได้ในขณะนั้นนะครับแล้วก็จำได้ อย่าง ที่คิดว่าจำได้เยอะที่สุดแล้ว ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรมันถึงจำได้นะครับแต่มันก็จำไปได้อัตโนมัติของมันเอง <coughs> คราวนี้นอกจากบรรยากาศรอบๆข้างแบบนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมมองเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า นอกจากจะมีคนขายของละแวกนั้นแล้ว ด้านซ้าย ก็คนขายของตรงกลางก็คือคนที่เรานั่งจับจองดูหนังกลางแปลง ด้านหน้าก็จะเป็นจอหนังจอใหญ่ๆด้านขวาก็จะเป็นลำโพงบ้างด้านซ้ายก็มีลำโพงเหมือนกันแล้วก็มีคนขายของบ้างปนๆกันนะครับ ส่วนด้านหลังก็คือคนฉายหนังและคนพากย์ อยู่ใน คนเดียวกัน หลังจากนั้นอีกที่ผมมองเห็นก็คือว่า จะเห็นบ้านอยู่อีก3หลัง เป็นบ้านไม้ไม่ใช่ทรงไทยครับ เป็นบ้านไม้ที่ปลูกขึ้นมาเหมือนบ้านต่างจังหวัดทั่วๆไป เพียงแต่ว่าบ้าน3หลังนี้ ยกพื้นสูง แล้วแบบบ้านเหมือนกันหมด รูปทรงบ้านเหมือนกันหมด บันไดทางขึ้นบ้าน ตำแหน่งเดียวกัน แล้วบ้านแต่ละหลังระยะห่างไม่มากเลยครับ เราเดินจากบ้านหลังแรก ก็อาจจะไปเดินไปประมาณ 19 29 ได้มั้งครับก็ถึงบ้านอีกหลังนึง แล้วบ้านอีกหลังนึงก็เดินไปถึงบ้านหลังนึงก็ประมาณนั้น แต่ละหลังไม่มีรั้วกั้นอาณาเขต แค่เว้นระยะห่าง เท่านั้นเอง สมัยนั้นเนี่ยการยกพื้นสูงก็น่า จะเป็นเพราะว่า1หนีน้ำท่วมก็ได้หรือ2คนสมัยก่อนน่ะชอบอยู่ใต้ถุนบ้านกัน แล้วบ้านที่สร้างขึ้นมาเนี่ยโอ้เสาบ้านนะครับ เสาใหญ่นะ เป็นเสาไม้ กลมๆอะไรสักอย่าง หรืออาจจะเป็นทรงเหลี่ยมๆผมจำไม่ได้แล้วครับอันนี้แต่รู้ว่ายกพื้นสูง อันนี้คือบรรยากาศด้านข้างที่ผมมองเห็นไปนะครับว่าจะมีบ้านอยู่3หลัง นี่คืออยู่ในสิ่งแวดล้อมในบรรยากาศของการฉายหนังกลางแปลงซึ่งผมไม่รู้ว่า หนังกลางแปลงเนี่ย ฉายตรงไหน หมายถึงว่า ฉายตรง ในส่วนที่หมู่บ้านเหรอหรือว่าในอำเภอในศาลากลางในวัด ก็ไม่ใช่ครับเพราะไม่เห็นวัด ในวัดก็คงจะมีบ้านแบบนี้ครับหลังๆสามหลังนี้ก็ไม่น่าจะมีมั้งครับ อันนี้คือเป็นที่มาของ ผีในวัยเด็ก แต่ยังไม่ถึงตอนนั้นนะครับ ผมแค่เกริ่นนำไว้ก่อน ผมจะเล่าต่อหนังกลางแปลง ต่อจากเมื่อกี้ หนังกลางแปลงเนี่ย ผมมีส่วนร่วมด้วย อย่างหนึ่งก็คือว่า นอกจากเราได้ดูหนังได้อรรถรสได้ความ ตะกรานตาได้ความแบบ ความเขาเรียกว่าความอะไร ความบันเทิงในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเรามองเห็นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกตามันแปลกแล้วมันทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินไปกับสิ่งแวดล้อมแถวนั้นบรรยากาศเดี๋ยวนั้น กับการมาดูหนังกลางแปลงของเรา แต่สิ่งที่ผมมีส่วนร่วมด้วยมากที่สุด ก็คือ การเข้าไปมีส่วนร่วมเกี่ยวกับการขายยาครับ <laughs> เป็นยังไงเหรอครับ นอกจากสรรพคุณยาที่ผมบอกมาแล้วใช่ไหมครับว่า มียาตัวนู้นตัวนี้แก้ความดันแก้เบื่ออาหาร แล้วก็โรคนะ อะไรตาซานขโมยอะไรสักอย่างครับผมจำไม่ได้นะครับมันพูดอะไรนะซาวตานขโมยเหรออะไรผมไม่รู้ครับหรือว่า ความดันหรือโรคผอมแห้งแรงน้อยหรือท้องผูกท้องเสีย ท้องร่วงอะไรประมาณนี้ และมียาตัวหนึ่งที่เป็นพระเอกของทุกคนที่ส่วนใหญ่จะต้องเข้าไปก็คือ ยาถ่ายพยาธิครับ คนขายบอกเลยครับว่ายาตัวนี้เห็นผล กินแล้วรู้เรื่องกินแล้วรู้ผลทันที ถ้าไม่ได้ผลยินดีคืนเงิน หรือถ้าใครกินแล้วได้ผล เอาตัวอย่างมา แล้วเขาจะจ่ายเงินคืนให้ครับ <laughs> เข้าใจไหมครับ ถ้ากินแล้ว มันเห็นผลว่าเราถ่ายพยาธิได้ทุกอย่างที่เขาบอกมา พยาธิตอกปากขอปากแบนตัวแบนพยาธิเส้นด้ายพยาธิอะไรสักอย่างนะครับ คนขายจะบอกสรรพคุณเลยว่า กินแล้วมันถ่ายพยาธิได้แบบนี้ เอาสิครับ ผมก็รู้สึกว่าเอ้ย มันก็น่าสนใจว่ะเพราะผมก็ลงว่าเฮ้ยเหมือนเราอ่ะบางทีเรารู้สึกว่าเราเหมือนมีอาการ มีพยาธิในตัว แต่เราไม่ได้บอกใครใช่ไหมครับเราไม่รู้จะบอกใครยังไงว่าเฮ้ยผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่ผมว่าคนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กแดงผู้ใหญ่วัยรุ่นหนุ่มสาวคนแก่เฒ่า ก็ต้องมีพยาธิอยู่ในตัวทั้งนั้นเหมือนกัน และสิ่งที่ผมเข้าไปฟังใกล้ๆเขาเลยตรงรถขายของของเขาครับ เขาก็พูดสรรพคุณว่ากินตัวนี้นะครับกินตอนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แก้สรรพคุณโน่นนี่นั่นกินแล้วพยาธิจะตายเรียบ พยาธิจะ เขาเรียกอะไรนะ จะออกมาหมดจะไม่เหลืออะไรประมาณนั้น แต่ก็มีข้อแลกเปลี่ยนอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ กินไม่ได้ผลคนถ่ายคนซื้อไปกินแล้วไม่ได้ผล ยินดีคืนเงิน แล้วคนไหนที่กินแล้วแล้วได้ผล เอามาพิสูจน์ เขาจะจ่ายเงินคืนให้ครับอาจจะ1 บาทก็ได้ครับ แล้วก็หรือไม่ก็อาจจะแลกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ ซึ่งผมก็ ซื้อมาด้วยครับ ตอนนี้คนขายก็จะบอกว่า อย่าเพิ่งกินตอนนี้นะครับ ให้ไปกินตอนกลับถึงบ้านแล้วหรือก่อนนอนแล้วค่อยกิน ผมก็ทำตามที่เขาบอกเลย ผมก็ซื้อยามาผมก็เก็บไว้ในกระเป๋ากางเกง ยังไม่กินตอนที่เขาบอก แต่ก็มีคนที่ ซื้อปุ๊บกินเลยก็มีนะครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ครับว่า ยามันเป็นยังไง เชื่อไหมครับว่ายาถ่ายพยาธิสมัยก่อนเนี่ย มันไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ ยาถ่ายพยาธิสมัยก่อนกินปุ๊บคุณเป็นยาระบายปั๊บถ่ายปุ๊บ <laughs> เห็นผลทันที มิน่าล่ะเขาถึง ไม่ให้เรากินตอนนั้นเพราะอะไรเหรอเพราะว่าคนมาดูหนังเยอะ แล้วคนค่อนข้างเยอะ ผมว่าถ้าใครกินตอนนั้นแล้วเข้าห้องน้ำเนี่ย ห้องส้วม ห้องน้ำห้องส้วมอ่ะ ไม่มีทางเพียงพอครับ แต่ก็มีคนกิน เพื่อพิสูจน์ไงครับว่าเฮ้ยยามาได้ผลหรือไม่ได้ผลและเพื่ออะไร เพื่อการเคลมคืนสินค้า และเพื่อต้องการเอาไปแลกรางวัล <laughs> ที่ผมเห็นจำได้ก็คือว่า มีคนที่เขาไปกินยาถ่ายพยาธิไปแล้วเรียบร้อยเข้าห้องน้ำ แล้วเขาก็เอาพยาธินี่แหละครับ ใส่อะไรก็ได้สักอย่างอุปกรณ์น่ะ หรืออะไรก็ไม่รู้ เอามาให้คนขายดีครับเนี่ยครับถ่ายพยาธิ แล้วคน แล้วคนที่เป็นคนขายยาครับ เขาก็จะเก็บ ไอเนี้ย ตัวพยาธิหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ เก็บไว้ในชุดอุปกรณ์ของเขา แล้วเขาก็ จ่ายเงินบางคนไม่เอาเงินบางคนก็บอกว่า ขอเปลี่ยนเป็นยาอื่นได้ไหมก็ได้ครับแลกเปลี่ยนกันก็ได้หรือบางคนก็เอาเงินก็นับไปเลยตัวละบาทไหม2ตัว2บาทเขาบอกว่า โอ้ตัวละบาทก็ไม่ไหวนะ <laughs> เพราะคนหนึ่งผมไม่รู้เรามีกี่ตัวใช่ไหมครับคุณเอามาเหอะก็จ่ายให้บาทนึงอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนมันก็จะเป็นที่ฮือฮาแล้วก็เราก็ขำๆกันนะครับ คือมันเป็นอะไรที่สดๆแต่เราเองก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเราเป็นเด็กครับ แต่เขาที่เขาทำมันก็ไม่น่าเกลียดเลยนะครับไม่ได้มาประเจิดประเจ้อหรือเอามาแบบ ที่มัน รับไม่ได้อะ แต่มันเป็นอะไรที่การค้าขาย แล้วมันได้ผลไง คือคนกินแล้วอ่ะเขาได้ผล ยาที่ผมซื้อแสดงว่าผมก็มั่นใจแล้วว่าถ้าผมไปกินมันก็ได้ผล คราวนี้เขาบอกว่าใครไม่มาวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเจอกันวันหลังวันอื่นได้แล้วค่อยเราเอามา เจอกันมาเขาเรียกอะไรนะ มาจ่ายเงินกันมาเคลมคืนอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยครับ แต่ผมเองไม่ทำแบบคนอื่นนะครับ ผมเองอะกลับบ้านถ้ากลับบ้านไปแล้วตอนกลับบ้านไปแล้ว ผมก็กินเลยครับ เหมือนกันเลยครับ กินปุ๊บแป๊บแป๊บแป๊บเหมือนเราปวดท้องอะเหมือนเราจะท้องเสียท้องร่วงอย่างเงี้ยครับปวดท้อง เข้าห้องน้ำ โอ้โห ระเบิดเปรี้ยงปังเปรี้ยงปังครับ <laughs> มีพยาธิไหมมีครับ แต่ผมไม่ไปทำแบบคนอื่นไม่ต้องไปเลือกไปเค้น ไปเพื่อไปเคลมคืนเงินไม่ครับบอกแค่นี้ผมก็ ดีใจแล้ว มันมีความสุขแล้วถือว่าเราได้ถ่ายพยาธิครั้งหนึ่งในชีวิตอะ สมัยนั้นน่ะเราไม่รู้หรอกว่ายาถ่ายพยาธิเป็นยังไงแล้วอย่าลืมนะยาถ่ายพยาธิสมัยก่อนต้องเคี้ยวก่อนด้วย ไม่ให้กลืนเขาบอกว่าห้ามกลืนนะครับต้องเคี้ยวก่อน ผมไม่รู้หรอกเหตุผลว่าทำไมอ๋อจนผมมาเข้าใจหลังว่าเคี้ยวปุ๊บยามันจะแตกตัวเร็ว แล้วมันก็ทำให้ฤทธิ์ยามันออกเร็วขึ้น ผมก็เลยทำแบบที่เขาบอกครับเคี้ยวเคี้ยวยามันก็รสชาติหวานนะครับมันก็ออกขมขมเฝื่อนเฝื่อนฝาดฝาดแต่เราต้อง รีบกินปุ๊บก็รีบกินน้ำตามเลย แล้วมันก็ได้ผลจริงๆครับแล้วอย่างนั้นมาผมก็ รู้สึกโล่งรู้สึกสบายว่า ยาที่ซื้อมามันได้ผล แล้วเราก็ไม่ได้ไปหาซื้อยามากินแบบนี้อีกเลย เพราะเราไม่ได้ไปดูหนังกลางแปลงอีก บ่อยๆมันแล้วแต่จังหวะช่วงเวลาแล้วแต่พ่อจะพาไปอะไรเงี้ยครับมันก็เลยไม่ลงตัวกันสักที เรื่องนี้นะครับ มันก็เลยทำให้เราเห็นว่านอกจากการฉายหนังกลางแปลงแล้วเนี่ย มันทำให้เราได้ประโยชน์จากการดูหนังด้วย <laughs> จากการที่เราต้อง มียา มีร้านขายยาเดินทางมาหาเรา เราไม่ต้องไปร้านขายยาเอง บางคนอาจจะเดินทางไกลครับสมัยก่อนเนาะ บางคนอาจจะโอ้โหกว่าจะเข้าไปในเมืองกว่านู่นนี่เดินทางยากลำบาก แต่สิ่งที่มาเจอกันในนี้คือเป็นแหล่งที่รวมกันเลยว่า ทำไมถึงต้องมีการโฆษณาขายยา อ๋อ เพราะแบบนี้นี่เอง มันได้ทั้งคนขายได้ทั้งคนสนใจคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆครับ รวมทั้งผมด้วย และสิ่งหนึ่งที่ได้อีกก็คือว่า เมื่อการดูหนังมันได้อรรถรสก็ได้จากใคร จากเสียงคนพากย์นั่นเอง สิ่งที่เขาทำมานะโหเขาพากย์ได้หมดทุกอย่าง ทุกสารพัดเสียง อุปกรณ์ที่เขาใช้มันก็ เหมือนเราไม่รู้หรอกครับว่ามันมีอะไรบ้าง แต่การดูหนังมันเพลิดเพลิน มันจรรโลงใจ มันทำให้เรามีความสุข แล้วก็ดูหนังไปพร้อมกับ บรรยากาศที่มันเป็นธรรมชาติ พร้อมกับคนอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมันอาจจะ ไม่มีอยู่แล้วในเมื่อก่อนกับสมัยนี้นะครับ มันค่อนข้างจะแตกต่างกัน สมัยนี้ความเจริญอะไรมันเยอะแล้ว แต่สมัยก่อนนี่จะเป็นแบบ ปกติบ้านๆเลย ไม่มีอะไรแต่งเติมมากมายเลยครับ ใครอยากเคี้ยวหมากดูหนังกินไปกินไป ใครอยากซื้อขนมกินกินไปดูไปอย่างเงี้ย นั่งหนังกลางแปลงดูแล้ว ไฟที่เขาตกแต่งมันก็ไม่สว่างมากครับ มันก็จะเป็นแบบตามร้านค้ารถเข็นรถ มอไซค์เอามาขาย ไฟพ่วงแบต หรือแม้แต่ไฟที่ว่าโชว์ตามราวตามอะไรก็ตาม ไฟก็จะมีอยู่แค่นั้นครับ เพื่อบรรยากาศหนังกลางแปลงมันจะต้องไม่สว่างเกินไปครับ ไม่งั้น เวลาฉายหนังตรงจอแล้ว มันจะไม่เห็นภาพที่ชัดๆ ท้องฟ้าก็เป็นใจบรรยากาศมืดครึ้ม เห็นไหมครับ อันนี้คือเรื่องราว ที่ผมเล่าสู่กันฟังในวัยเด็ก อย่างน้อยตอนนี้ก็ได้แง่คิดว่า การที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง และตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะต้องเกิดจากที่เราต้องเรียนรู้ ต้องฝึกฝน ต้องมีประสบการณ์ แล้วจะต้องรักในอาชีพนั้นๆที่เราอยากจะทำครับ อย่างเช่นเราอยาก ยกตัวอย่างเหมือนอย่างเราพากย์หนังไหมเราก็ต้องเรียนรู้ว่ามันเป็นยังไงเนื้อเรื่องราวแล้วเราควรมีอุปกรณ์อะไรบ้างควรจัดสรรยังไงบ้างให้เสียงมันออกมาดีแล้วจะต้องพูดยังไงพากย์เสียงยังไงทำยังไงให้มันออกมาดี และที่ได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า จากคนขายยา การจากคนขายยาก็เหมือนเซลแมนเลยครับ การขายของเขาจะต้องพูดบรรยายสรรพคุณให้ได้ว่า ยาตัวนี้มันเป็นยังไงมันแก้อะไร มันทำยังไงได้ เขาก็ต้องใช้การเรียนรู้ประสบการณ์ จนเขาจำได้หมดเลยว่ายาที่เขามีขายน่ะ มันเป็นอะไรบ้าง มันแก้อะไรบ้าง เวลาคนถามมาก็ตอบได้ คนอยากได้ไอ้นี่มา เขาก็จัดหาให้ได้ เห็นไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกมุมมองหนึ่งว่า ดังนั้นการที่เราอยากตัดสินใจจะทำอะไร หรือเราอยากจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือเราอยากจะเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าไม่เป็นอาชีพของจากที่บ้านพ่อแม่ปู่ย่าตายายสร้างมาแล้ว เราต้องรับต่อเนื่องมานั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะทำด้วยตัวเองหนึ่งใจเราต้องไป ความชอบเราต้องมี แล้วเราจะหาความรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมโดยอัตโนมัติเอง แล้วเราก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อย นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่า ไม่ว่าเราอยากทำอะไรก็ตามครับ หรือเราอยากตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันฝืนใจตัวเองไม่ได้หรอก เว้นแต่ว่าโดนบังคับอย่างที่ผมบอกว่าอาจจะเป็นกิจการในครอบครัวในบ้านแล้วเราต้องสานต่อนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราอยากทำอะไรด้วยตัวเองที่เป็นของเราเอง อยากจะหาอะไรทำที่เราอยากจะทำมันต้องมีใจที่เราอยากจะทำเท่านั้นไม่พอ คุณต้องกล้าในการค้นคว้า ค้นหาข้อมูล และกล้าที่จะลงมือทำ อย่างน้อยเรื่องราวที่ผมได้ประสบพบเจอมาหนังกลางแปลงในวัยเด็กเนี่ย อย่างน้อยก็มีแง่คิดดีๆหลายๆอย่างนะครับ เป็นอีกมุมมองหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะทำอะไร หรืออยากจะค้นหาว่าตัวเองต้องการอะไร ผมเองก็เหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ผมรู้ว่าผมอยากทำไอ้เนี่ย แต่ผมทำไม่ได้ไง ผมก็หาทางอื่นที่จะทำ มันอาจจะไม่ได้เกิดรายได้ก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยทำไปแล้วลองทำไปแล้วก่อน ทำแล้วมันมีความสุขไหม ทำแล้วมีความชอบไหม มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะลงใจให้เรานะครับ แล้วเราก็จะมีความสุขในสิ่งที่เราทำ แล้วเราก็ค่อยอาจจะหาช่องทางอย่างอื่นทำมันไป ผมเชื่อว่าทุกๆคนน่ะ ก็อาจจะมีแนวคิดเป็นของตัวเอง มีการตัดสินใจในแบบที่เราอยากจะทำและอยากจะให้มันเป็นไป ก็ค่อยๆก้าวไปทีละขั้น เริ่มจากอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเราลองทำได้ก่อน ไม่ต้องไปอาย ไม่ต้องไปกลัว ว่าจะทำแล้วจะได้หรือไม่ได้ นี่เป็นแง่คิดอีกมุมมองหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาฟังหรือคนที่เคยมีประสบการณ์มาแล้วอาจจะเป็นอย่างที่ผมพูดก็ได้ หรือ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ผมพูดก็ได้แต่อย่างน้อยผมก็เชื่อว่า มันก็ยังมี เนื้อหามีสาระและให้ความบันเทิงไปในตัวรวมถึง เรื่องเล่าประสบการณ์ และอาจ จะฝึกจุดประกายเราได้อีก นิดนึงเพื่อให้เรากล้า ในการตัดสินใจ กล้า ที่จะทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำเหมือนอย่างคนพากย์หนัง หรือคน ขายยา เราอาจจะไม่ต้องทำเหมือนเขาก็ได้ แต่เราต้องทำในสิ่งที่เราอยากจะทำและมันเป็นตัวของเรา งั้นวันนี้ คลิปของหนังกลางแปลง คงจบเพียงเท่านี้นะครับส่วนตอนหน้า ผมจะเข้าสู่เรื่องราว ผีในวัยเด็กของผม ซึ่งเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันมาจากหนังกลางแปลงนี่แหละครับมันเป็นเหตุการณ์เดียวกัน แล้วเกิดขึ้น ในวันเดียวกันในขณะนั้นเลย แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ